สวัสดีพี่น้องปองไปครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่ง พาเด็กน้อยมาซื้อ อ่า ต้นแคคตัสเขาเอิ้นตลาด ฟ้าใสครับตลาดต้นไม้อยู่ที่ ด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับ พาเด็กหน่อยมาเบิง แคคตัสครับพี่น้องอยู่ตลาดต้นไม้ ด่านเกวียนโชคชัย มาซื้ออะไรกันคะ
คนละสองต้น อันนี้ออกดอก
อันนี้ก็เรียกต้นอันนี้ตะบองเพชรป่ะ
ใช่แล้ว
มีตะบองเพชร
ต้นใหญ่
ตะบองเพชรเล็ก
คนละสองต้นนะ ใช่ปะ
ต้นเท่าไหร่นะ
ต้นละยี่สิบห้าบาท สี่ต้นร้อยร้อยหนึ่งพอดี
ชื่ออะไรนี่ ฮะ
กระบอกกระบองเพชร
วันนี้พาพี่น้องเขามาเบิง มาเยี่ยมชม ตลาดต้นไม้ครับ นานาพันธุ์ครับ ที่ว่าจะเป็น ไม้ประดับ ไม้ มงคล เยอะแยะ อันนี้เด็กๆเลือกแล้วครับ มันต้องเอาอะไรไปประดับมันบ้าง หรือว่าไม่ต้อง ต้นเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทครับ ทั้งหมดร้อยหนึ่ง
ดูดิสี่ต้นร้อย เป็นไงบ้างตลาด ต้นไม้
คึกคักนะครับคนเยอะอยู่นะ
มันเยอะอยู่นะ
เยอะครับ
ผมมาสองรอบแล้วเนี่ยมันเอ๊ะคนมาเยอะ
คนเยอะครับ
มัน
ของที่นี่คนยิ่งมากๆครับ
มันเป็นเพราะอะไร ปกปกติ
ไปห้างไม่ได้มั้ง ไม่รู้จะไปไหนมันหยุดอย่างนี้ไปห้างก็ไม่ได้
อ๋อมันที่โล่งด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับที่โล่งแล้ว
อืม
ที่เปิด
เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ ปกติถ้าเป็นภาวะปกติเนี่ยมันมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเท่าที่ผมมาคนอ่ะ
ไม่มากขนาดนี้แต่อาจจะครึ่งหนึ่งของของที่มา
อ่า
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
ห้างห้างอาจจะปิดเลย
อืมอืมไม่รู้ไปไหนก็มาเลือกต้นไม้ไปทำกิจกรรมที่บ้านอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะ
คนไม่รู้จะไปไหนไม่มีที่ไป ใช่ครับไป ใช่จะหาซื้อต้นไม้ไปปลูกอะไรพวกนี้ดีกว่า
อ่า อันนี้มีผลครับ โควิดมีผลดีกับตลาดต้นไม้ คนคึกคักครับตลาดต้นไม้นี่ คนหลายครับ ตั้งแต่เขามานี่ครับ ที่ ด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคักครับตลาดต้นไม้ โควิดกับส่งผลดีตลาดต้นไม้ครับเพราะว่า คนมาเยอะ คลิปนี้ฝากพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์สวัสดีครับ